สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกจุดเก็บ Capitale ของภารกิจ The Bluewater Contract ทั้ง สาม ภาคนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
Just in. Probably get some Capitale along the way.
มาเริ่มกันที่ภาคแรกกันก่อนเลยนะครับผม โดยจุดเก็บ Capitale ของภาคนี้เนี่ยจะอยู่กับหนึ่งในคนที่ออกมาจากบ้านเล็กๆนะครับ ก็ให้เราเนี่ยจัดการศัตรูให้หมดก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยไปไล่ loot ของจากพวกศพนะครับ โดยมันจะมีหนึ่งคนเนี่ยที่เก็บ Capitale อยู่นะครับผม มาต่อในภาค สอง นะครับผม ซึ่งภาคนี้เนี่ยจะมีจุดเก็บอยู่สองที่นะ โดยจุดแรกนั้นเนี่ยก็จะอยู่ตรงจุดที่เราต้องหาเบาะแสที่แรกเลยนะครับผม โดยหลังจากที่เราจัดการศัตรูหมดแล้วนะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในบ้านข้างๆแคมป์เลยนะครับผม โดยกล่อง Capitale เนี่ยก็จะอยู่ด้านในสุดเลยนะ ส่วนจุดที่สองนะครับผมก็จะอยู่ตรงใต้บ้านตรงที่มีกระเป๋าเงินให้เก็บนะครับ ก็ให้เดินลงไปเก็บเลยนะครับผม แล้วก็มากันที่ภาคสุดท้ายนะครับผม โดยหลังจากที่เราพาเจ้า Blue Water มาตรงจุดที่มันซ่อนสมบัติแล้วนะ เราก็จะเจอกลุ่มคนมาไล่ฆ่าเราเพียบเลยนะครับผม ก็ให้เราเนี่ยหาจังหวะดีๆนะครับ จับใครก็ได้สักคนหนึ่งมัดนะครับผม เพราะว่าพวกมันเนี่ยจะได้ไม่เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามาตรงจุดนี้เลยนะครับผม โดยกล่อง Capitale เนี่ยก็จะอยู่ใต้ต้นไม้นี้นะครับ และนี่ก็คือจุดเก็บ Capitale ของภารกิจ The Bluewater Contract ทั้ง สาม ภาคนะครับผม หากมีจุดไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็หากชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรเนี่ยก็มารอดูกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ